การเกิดใหม่ของเดอะการ์เดียนตอนที่ ห้าร้อยเก้าสิบ Princess Helena ในตอนที่กลับมายัง Palace Ruins ฉางเย่ได้ตรงไปที่มุมด้านทิศตะวันตกเฉียงเหนือ และออกเดินดูรอบๆ เขาพยายามหาตำแหน่งของสุสานที่นั่นให้เจอ มันไม่ได้ยากเลยสักนิด ฉางเย่พบกับสุสานซึ่งตั้งอยู่ที่สวนดอกไม้ เขาลงไปที่สวน แล้วก็พบกับหลุมศพที่มีชื่อว่าเฮเลนาสลักไว้อยู่ มันเป็นพื้นที่พักผ่อนของ Princess Helena จริงๆ แต่ในตอนที่ฉางเย่ลงไปที่พื้น เขาก็โดนต้อนรับด้วย Maid Servant สิบตัว พวกมันโผล่ขึ้นมาจากพื้น และเข้าล้อมฉางเย่ เฟลิส แล้วก็เหยี่ยวเอาไว้ เมื่อได้ยินเสียงกรีดร้อง ฉางเย่ก็ควบคุมตัวเองไม่ได้ และพยายามวิ่งไปรอบๆเพื่อที่จะหนี เนื่องจากว่าเขาติด debuff ของ Screech of Death ฉางเย่รีบกดใช้ Warrior's Will เพื่อลบ debuff นั้นทิ้ง เขาเหวี่ยงดาบเข้าใส่ monster และทำ damage กว่า สามหมื่น เข้าใส่ monster ที่พยายามจะเข้าล้อมเขา จากนั้นฉางเย่ก็กดใช้ Horizontal Sweep และทำ damage ใส่ monster แต่ละตัวไปกว่า ห้าหมื่น ถึง หกหมื่น เขาโชคดีที่ดาบนั้นทำงานอีกครั้ง และทำ damage ใส่ monster ทั้งสิบตัวอีกรอบ Screech of Death อีกอันตรงเข้าใส่ฉางเย่ เขาทำอย่างอื่นไม่ได้นอกจากต้องวิ่งไปด้วยความกลัว เชี่ยแล้วไง ถ้า monster พวกนี้ฉลาดแล้วใช้ Screech of Death ใส่ฉางเย่รัวๆ เขาคงต้องเป็นแบบนี้ไปอีกหนึ่งร้อยวินาทีแน่ๆเลย อีกอย่างถ้า cooldown ของ skill นี้มันสั้น ฉางเย่คงต้องเจอกับปัญหาแน่ๆ เขาอาจต้องเป็นแบบนี้ไปจนตายก็ได้ เมื่อตอบโต้อะไรไม่ได้ ฉางเย่ก็ได้แต่กดใช้ Heart of the Dead Knight เพื่อลบผลของ debuff ออก ในเวลาเดียวกัน เขาก็กดใช้ skill Shadow Clone เมื่อ skill ทำงานก็ได้มีฉางเย่สามตัว เฟลิส และเหยี่ยวที่คอยต่อสู้กับ monster ทั้งสิบ เขาก็รีบกดใช้ Shadow of the Void เพื่อเคลียร์ค่าความโกรธทิ้งก่อน เมื่อ Shadow Clone ทำงาน ร่างเงาสองตัวนั้นถูกเรียกออกมา พวกมันทำทุกอย่างซ้ำ รวมถึงตาม status ของฉางเย่ด้วย และนั่นก็ยังรวมไปถึงค่าความโกรธที่ฉางเย่ทำมาได้ด้วยเช่นกัน แต่แม้ว่าร่างเงานี้จะทำ damage ใส่ monster ได้ แต่ skill ของพวกมันไม่ได้เกิดผลพิเศษขึ้นแต่อย่างใด ดังนั้นเมื่อฉางเย่กดใช้ Shadow of the Void เพื่อเคลียร์ค่าความโกรธ เงาทั้งสองตัวก็ไม่ได้ตามเขาไปที่มิติอื่น มันยังคงเป็นตัวยึดความโกรธของ monster เอาไว้อยู่ ดังนั้นร่างเงาสองตัวจึงกลายมาเป็นเป้าหมายหลักของพวก monster ทันใดนั้นเงาทั้งสองก็เริ่มวิ่งอย่างกับคนบ้าเมื่อโดนผลของ skill Screech of Death ฉางเย่พบช่วงที่พักหายใจ เขาชี้ปลายดาบไปที่ monster ตัวหนึ่งพร้อมกับเฟลิสและเหยี่ยวเองก็คอยโจมตีมันต่อด้วย ทั้งสามโฟกัสการโจมตีไปที่ monster ทีละตัว มอนสเตอร์ที่มี skill debuff การเคลื่อนไหวเนี่ยมันน่ารำคาญจริงๆ พวกมันจะน่ารำคาญขึ้นไปอีกเมื่อมาเป็นกลุ่ม ถ้ามีจำนวนเยอะเกินไป แม้แต่ผู้เล่นที่แข็งแกร่งที่สุดเองก็ยังทำอะไรไม่ได้ เพื่อที่จะออกจากสถานะแบบนั้น ฉางเย่ควรจะจัดการ monster ให้ได้จำนวนหนึ่งก่อน และสภาวะ debuff รัวๆเนี่ยก็จะหายไป ไม่งั้นแล้วเขาคงจะทำอะไรอย่างอื่นไม่ได้ monster เก้าตัวที่เหลือต่างก็โฟกัสการโจมตีไปที่ร่างเงา เนื่องจากเพราะการที่หลบไปอยู่อีกมิติในก่อนหน้านี้ทำให้ค่าความโกรธนั้นไปอยู่กับร่างเงาทั้งสอง monster ต่างก็ใช้ skill Shadow Strike แล้วก็ Screech of Death ใส่ร่างเงาพวกนั้นรัวๆ เพื่อที่จะทำให้พวกนั้นติด debuff แต่แม้ว่า damage ของร่างเงาจะมีแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ของตัวจริง แต่เลือดของมันหนาเท่าๆกับฉางเย่ ดังนั้น monster จึงไม่สามารถกำจัดร่างเงาได้ทันที อีกอย่างร่างเงาสองตัวเนี่ยก็ต่างแบ่งเบาภาระกัน ในอีกความหมายก็คือมี monster โจมตีแต่ละร่างนั้นครึ่งหนึ่งของทั้งหมด ดังนั้น monster จึงไม่สามารถคงผลของ debuff ไปได้ตลอด อีกอย่างร่างเงาสองอันสามารถทำ damage ได้พอสมควรเลยทีเดียว แม้ว่าพวกมันจะทำได้ไม่เท่าฉางเย่และเฟลิส แต่ก็ดูถูกไม่ได้เลยเชียวล่ะ พลังโจมตีของฉางเย่เฟลิสและเหยี่ยวนั้นทรงพลังสุดๆ ประมาณครึ่งนาที monster ชุดแรกก็ได้ตายลงไป ฉางเย่ได้ล่อ monster ตัวที่สองออกมาก่อนที่ทั้งสามจะรุมโจมตีไปอีกรอบ ในอีกชั่วครู่ พวกเขาก็จัดการตัวที่สองและสามลงได้ สองนาทีต่อมา เวลาของร่างเงาก็ได้หมดลง ร่างเงานั้นหายไปกลายเป็นกลุ่มควันดำๆและปลิวหายไปด้วย แต่ยังคงเหลือ monster อยู่อีกหกตัว อีกอย่าง monster พวกนี้เพิ่งใช้ Screech of Death ใส่ร่างเงาไป ตอนนี้ skill ของพวกมันยังคง cooldown อยู่ อีกหนึ่งนาทีผ่านไป และ monster ก็สามารถกลับมาใช้ skill ได้อีกครั้ง แต่พวกมันเหลือกันอยู่แค่เพียงสี่ตัว ฉางเย่ยังมี skill Warrior's Will และ Warrior's Honor ไว้คอยช่วยอีก ไม่นานพวก monster คงตายหมด เฮ้ยฉางเย่ถอนหายใจออกมาด้วยความโล่งอก ถ้าไม่ใช่เพราะ skill ใหม่ของเขาอย่าง Shadow Clone ฉางเย่คงต้องมีปัญหาแน่ๆ ถ้าเขาไม่ส่งเฟลิสให้ไปรับมือกับพวก monster ฉางเย่อาจต้องกดใช้ skill แปลงร่างเพื่อสู้กับ monster สิบตัวก็ได้ นี่คือความต่างของการมาคนเดียว และการมาเป็นปาร์ตี้ ในส่วนของฉางเย่นั้นเขาก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมาก ถ้า monster ทั้งสิบตัวที่มาโจมตีเขานั้นไม่มี skill debuff การเคลื่อนไหว แต่เมื่อ monster มี skill แบบนี้ แน่นอนว่ามันต้องได้เปรียบ มันแค่ใช้ skill ซ้ำๆแล้วคอยโจมตีจนกว่าฉางเย่จะตาย ฉางเย่อดไม่ได้ที่จะถอนหายใจออกมา เขาเกือบต้องพบจุดจบเพราะความประมาทของตัวเองแท้ๆ หลังจากรู้ข้อผิดพลาดของตนเองแล้ว ฉางเย่ก็ได้เดินไปที่ทางเข้าของสุสาน เขาเล็งไปที่กุญแจเหล็กที่ล็อกอยู่ และฟันจนมันพังลงมา ฉางเย่ผลักประตูหินเข้าไปเพื่อเปิดประตูสุสาน ประตูค่อยๆเปิดออกพร้อมกับเผยให้เห็นทางเดินอันน่าขนลุกตรงหน้า คบไฟที่อยู่ทั้งสองข้างของกำแพงค่อยๆติดขึ้นมา ภายในอุโมงค์นั้นเริ่มมีแสงขึ้นมาเรื่อยๆ ฉางเย่เห็นได้ว่าทางเดินตรงหน้าของเขาทำขึ้นมาจากหยกขาว และกำแพงเองก็ทำมาจากหินแกรนิต ทุกอย่างที่นี่ดูหรูหราอย่างมาก ฉางเย่เดินเข้าไปพร้อมกับมีเฟลิสและเหยี่ยวตามมาติดๆ พวกเขาระวังตัวกันสุดๆในทุกก้าวที่เดิน แต่ไม่มีวี่แววของกับดักให้เห็นเลย ฉางเย่จึงเดินเข้าไปที่ทางเดินและพบเข้ากับโลงศพที่ทำขึ้นมาจากหยก โดยมันโปร่งใสด้วย ซึ่งมีผู้หญิงคนหนึ่งนอนอยู่ในโลงศพนั้น น่าแปลกใจที่ร่างกายของเธอยังไม่เน่า เธอดูราวกับว่ายังมีชีวิตอยู่ เธอดูราวกับหลับแล้วรอให้แสงอาทิตย์ส่องเข้ามาปลุกเธอก็เท่านั้นเอง รอบๆโลงศพนั้นมีกล่องสมบัติมากมายที่ถูกเปิดทิ้งไว้ พวกมันเต็มไปด้วยเพชรที่ส่องประกาย โชคร้ายที่เพชรเหล่านี้ไม่มีค่ามากเท่าไหร่ในเกมนี้ ฉางเย่นั้นมองไปรอบๆห้อง สายตาของเขาไปสะดุดอยู่กับมงกุฎที่ส่องแสงเจ็ดสีออกมา มันอยู่บนหัวของผู้หญิงคนนั้น เมื่อไม่มีทางที่จะทำแบบสุภาพ ฉางเย่ได้ตัดสินใจเปิดโลงศพออกมา แล้วก็เอาไอเทมนั้น ฉางเย่เอามือทั้งสองข้างวางไว้บนโลงศพ แต่กลับไม่คาดคิด เขาไม่ต้องใช้แรงในการเปิดฝาโลงด้วยซ้ำ มันเป็นเหมือนตอนเปิดกล่องสมบัติ ขีดกระบวนการได้โผล่ขึ้นมาด้านบนของโลงศพ สามสิบ วินาทีต่อมาขีดนั้นก็เต็ม โลงศพได้เปิดออกเองอัตโนมัติ ฉางเย่รีบเอื้อมมือออกไปหามงกุฎที่อยู่บนหัวของผู้หญิงคนนั้น เขาค่อยๆวางมือลงบนมงกุฎ ในตอนที่เขากำลังจะยกมันขึ้นมา อยู่ๆตาของผู้หญิงที่ตายไปแล้วก็ลืมขึ้น และเธอก็ได้คว้าเข้าที่ข้อมือของฉางเย่ เชี่ยแล้วไง มันไม่ได้ยากอะไรที่จะพบกับศพและซอมบี้ในเกม แต่เมื่อเป็นศพแล้วมาสามารถจับมือคนแบบนี้มันก็คนละเรื่อง ฉางเย่ตกใจซะจนหัวใจแทบหลุดออกมา ข้อมือของเขาทั้งเย็นและชา เฟลิสเองก็ช็อกกับท่าทางของเขาด้วย เธอจ้องมาที่ฉางเย่ เหยี่ยวเองก็ตกใจซะจนขนตั้งกันเลยทีเดียว นี่มันน่ากลัวจริงๆ หญิงสาวคนนั้นสะบัดมือและโยนฉางเย่ไปอีกฟากอย่างกับโยนตุ๊กตา จากนั้นฉางเย่ก็ได้ชนเข้ากับกำแพง และเริ่มมีดาวหมุนวนอยู่บนหัวของเขา เขานอนลงไปที่พื้นแล้วยังไม่สามารถทำอะไรได้ หลังจากพยายามลุกขึ้นอยู่สักพัก ฉางเย่ก็พบว่าหญิงสาวคนนั้นลุกขึ้นมานั่ง พร้อมกับมองไปทางซ้ายและขวาด้วยท่าทีสับสน ดูเหมือนว่าเธอจะลืมเลือนเวลาไปแล้ว เธอมีชื่อว่าเฮเลนา Princess of Garano Kingdom Ethereal Spectre Level หนึ่งร้อยสามสิบ เอช พี สามสิบเก้า ล้าน Defense ห้าพันห้าร้อยหกสิบ Melee Attack เจ็ดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบหก ถึง แปดหมื่นห้าพันห้าร้อยสี่สิบหก สกิลที่หนึ่ง Royalty's Supremacy Aura ด้วยการเป็นคนสูงศักดิ์ เป้าหมายที่อยู่ในระยะ สี่สิบคูณสี่สิบ เมตร จะมีพลังโจมตีลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สกิลที่สอง Charge Strike โจมตีเป้าหมายอย่างต่อเนื่อง แต่ละการโจมตีนั้นทำ damage กายภาพ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผู้ใช้สามารถโจมตีได้ตั้งแต่ สองถึงสิบ ครั้ง จำนวนที่ทำการโจมตีนั้นเป็นแบบสุ่ม skill ที่ สาม Thousand Shadow Slash โจมตีเป้าหมายด้วยเงาของดาบจากทั้ง แปด ทิศทาง แต่ละดาบนั้นทำ damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์และผลักเป้าหมายให้ถอยหลังไป สาม เมตร ระยะ ห้าสิบ เมตร skill ที่ สี่ Spectre Regeneration ฟื้นฟูเลือด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ทุกๆ สามสิบ วินาที สามารถใช้ได้ในระหว่างการต่อสู้ บันทึก เฮเลนาเป็นเจ้าหญิงแห่งการาโนคิงดอม ตอนมีชีวิต เธอมีความสวยที่หาได้ยาก เธอมีผู้ชายมาติดพันหลายคน ตามข่าวลือแล้ว ผู้ชายที่มาต่อคิวเพื่อมาหาเธอนั้น ล้อมชาวเรือลุ่มได้สามรอบ แม้แต่เอลฟ์ที่สวยที่สุดก็ยังต้องอายเมื่อพบกับเธอ นี่แหละคือ skill ที่ทรงพลังที่สุดที่บอสควรจะมี ไม่มีใครหลบการโจมตีแบบ เอ โอ อี ได้ อีกอย่าง damage ของเธอเองก็สูงเอามากๆ เธอสามารถฆ่าแทงได้ทันทีด้วยซ้ำ ดังนั้นวิธีเดียวที่จะสู้กับเธอได้ก็คือ ต้องเอาคนมาให้มากที่สุดจนกว่าจะเอาชนะบอสได้ ฉางเย่เองก็เริ่มคิด จุดอ่อนเดียวของเฮเลนาก็คือ เธอมีเลือดที่ค่อนข้างน้อย ฉางเย่สามารถใช้ skill แปลงร่างและอาศัยโอกาสนั้นในการฆ่าบอส แต่เนี่ยเป็น quest ระดับ B มันต้องเป็น quest ง่ายๆ ไม่ใช่ส่งผู้เล่นมาเจอกับบอสที่สุดยอดขนาดนี้ อีกอย่างเฮเลนาเองก็ดูเหมือนจะไม่ได้โจมตีเขาด้วย มันต้องมีบางอย่างแน่ๆ ฉางเย่เองก็ให้สัญญาณกับเฟลิสเพื่อไม่ให้เธอทำอะไรโง่ๆ จากนั้นเขาจึงพูดขึ้นด้วยเสียงที่ฟังดูเคารพ องค์หญิง เจ้าเป็นใคร ทำไมข้ามาอยู่ที่นี่ ที่นี่คืออะไรกัน เจ้าหญิงเฮเลนาดูสับสน เธอถามคำถามพวกนี้ออกมาในรอบเดียว ใบหน้าอันดูมีเสน่ห์ของเธอบิดเบี้ยวด้วยความงุนงง องค์หญิง สูดลมหายใจเข้าลึกๆ ใจเย็นๆก่อนนะ เราค่อยมาคุยกัน เจ้าหญิงสูดลมหายใจเข้าลึกๆ ใบหน้าของเธอกลับมาสงบอีกครั้ง มันพิสูจน์ได้แล้วว่า เธอคงเคยผ่านอะไรมาเยอะ ในตอนที่เธอใจเย็นลง ความฉลาดของเธอก็กลับมา หลังจากมองไปรอบๆอย่างรวดเร็วเธอก็ได้พูดขึ้น จากที่ข้าเห็น นี่มันคือสุสาน แล้วตะกี้ข้าเพิ่งออกมาจากหลุมศพ ข้าจำได้ ข้าติดเชื้อ หมอบอกข่าวว่าคนที่ติดเชื้อยังไงก็ตาย ถ้าเป็นเช่นนั้นจริง มันคงหมายความว่าข้าได้ตายไปแล้ว ดีมาก ดูเหมือนฉางเย่ไม่ต้องมาอธิบายทุกอย่างให้เธอฟังอีกรอบ นี่สิ เป็นการกระทำที่ฉลาด เธอยอมรับว่าเธอตายไปแล้ว และกลับมาเป็นปกติในเวลาแค่สามวินาที แต่อยู่ๆ สายตาของเธอก็ดูมีความโกรธเกรี้ยวพร้อมกับมองมาที่ฉางเย่และถามขึ้นมา นี่ เจ้าเป็นโจรปล้นสุสานใช่ไหม แน่นอนว่าต้องเป็นการคาดเดาตามที่เห็น แต่ความจริงฉางเย่เกือบจะเป็นแบบที่เธอว่า ต้องขอบใจไอ้กอบบินโง่เง่านั่น แต่ยังไงซะ ฉางเย่ก็คงไม่โง่พอที่จะไปยอมรับตรงๆหรอกนะ ฉางเย่รีบส่ายหน้า เขาพูดขึ้นด้วยความมีมารยาท องค์หญิง อย่าเข้าใจผิด ฉันเป็นนักผจญภัยจากปราสาทหยกขาว มันเป็นไปไม่ได้หรอกที่ฉันจะมาเป็นโจรปล้นสุสาน อันที่จริง ฉันมาที่นี่เพราะควีนเซเรนาให้มาสำรวจเรื่องโรคร้ายที่ระบาดขึ้น ควีนเซเรนา ราชินีงั้นหรือ เฮเลนาดูเครียดขึ้นเล็กน้อย ที่ดินแดนแห่งนี้มีราชินีตั้งแต่เมื่อไหร่ และนี่มันปีอะไรแล้ว ปีหนึ่งหมื่นแปดสิบหก อะไรนะ เฮเลนาช็อกงั้นนี่ก็นานมากแล้ว ตั้งแต่ที่ข้าตายไป ยี่สิบเอ็ด ปี มันตั้ง ยี่สิบเอ็ด ปีแล้ว ดูเหมือนว่าเจ้าหญิงคนนี้จะดูค่อนข้างเด็กเลยทีเดียว ฉางเย่เองก็ไม่ได้พูดอะไรต่อ เขาไม่อยากให้เรื่องบานปลายไปมากกว่านี้ ไม่งั้นแล้วเธออาจคลั่ง แล้วมาลงที่ฉางเย่ก็ได้ เขาไม่อยากเสีย skill แปลงร่างให้กับเหตุผลโง่ๆนี้ โชคดีที่ Princess เฮเลนานั้นใจเย็นและฉลาด เธอทำใจเย็นลงได้อย่างรวดเร็ว เธอเดินตรงไปที่ประตูพร้อมกับมองดูด้านนอกสุสาน ฉางเย่เองก็ตามไปติดๆ Crown of the Living Frost นั้นยังคงอยู่บนหัวของเธออยู่ ดังนั้นจึงไม่มีประโยชน์ที่ฉางเย่จะอยู่ในห้องต่อ หลังจากเดินออกมาจากสุสานแล้ว เฮเลนาก็เงยหน้าขึ้นไปมองบนท้องฟ้า เธอตะโกนออกมาจนอากาศตรงนั้นสั่นสะเทือน เสียงของเธอดังก้องไปแสนไกล Spectral Maid Servant นับไม่ถ้วนได้วิ่งเข้ามาหาเธอ จำนวนของ monster นั้นทำให้ฉางเย่ขนลุกกันเลยทีเดียว แน่นอนว่าถ้า monster พวกนั้นเข้ามารุมเขา ฉางเย่คงต้องตายแน่ๆ วิธีแก้ปัญหาอย่างเดียวที่เขาคิดออกในตอนนี้ก็คือ กระโดดขึ้นเหยี่ยวและบินหนีไปให้ไกลที่สุด องค์หญิง Princess Helena แม้ว่า Spectral Maid Servant เหล่านี้จะเป็น monster ระดับต่ำเหมือนพวกโครงกระดูก แต่พวกมันก็เข้ามาหา Princess Helena ยังไงซะความซื่อสัตย์ที่มีต่อเจ้าหญิงทำให้พวกมันเป็นแบบนี้ ทุกคน ในตอนที่เจ้าหญิงมองไปที่บริวารของเธอที่เปลี่ยนเป็นวิญญาณร้าย ซึ่งเดินเข้ามาหาเธออย่างกับฝูงซอมบี้ เธอรู้สึกผิดและรู้สึกโกรธขึ้นมาทันที เธอสูดลมหายใจเข้าลึกๆ และหันมาหาฉางเย่และพูดขึ้น นักผจญภัย ข้าควรฆ่าเจ้า ตั้งแต่ที่เจ้าบุกรุกสุสานของข้า แต่ตอนนี้ข้าจะให้โอกาสเจ้าแก้ตัว ไปหาคนที่รู้เรื่องเกี่ยวกับข้า ชื่อของเขาก็คือแบงค์โรแลนด์ จงไปหาเขาและเอาข้อมูลจากเขามาให้มากที่สุด ติง Princess Helena มี quest ให้กับคุณ Search for News คุณจะรับไหม เนื่องจากตอนนี้ฉางเย่ก็ไม่มีอะไรให้ต้องทำ ฉางเย่จึงพยักหน้าและรับ quest นั้นมา เขาได้พูดขึ้น องค์หญิง ข้าฉางเย่จะรับใช้ท่านเอง เออ แต่มันไม่ได้ง่ายที่จะหาคนที่รู้เรื่องนี้ ใน Chaos Realm มันแย่ยิ่งกว่างมเข็มในมหาสมุทรซะอีก ดังนั้นฉางเย่จึงรีบถามขึ้นมา องค์หญิง ใครคือแบงค์โรแลนด์ มันยากมากเลยที่จะหาเขาเจอโดยรู้แค่ชื่อ เจ้าหญิงลังเลอยู่สักพักแล้วพูดขึ้น เขาคือคนรักของข้า ตอนนั้นเขาได้สัญญากับข้า ข้าได้รอเขาอยู่ที่นี่เพื่อให้เขากลับมา หลังจากโรคร้ายนั้นแพร่ระบาด ข้าก็ไม่ได้จากไปไหน แต่เขาไม่เคยกลับมาหาข้าเลย ข้าต้องรู้ให้ได้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นกับเขา หรือว่าเขาทิ้งข้าไปทำไม เขาผิดหวังในตัวข้างั้นหรือ แล้วรักของเราล่ะ ข้าจำเป็นต้องรู้ อันที่จริงข้าออกไปจากที่นี่เพื่อไปตามหาเขาเองก็ได้ แต่ดูพวกนี้สิ ข้าต้องหาทางช่วยพวกเขา พวกนี้คือคนของข้า ฉางเย่นั้นอดที่จะชื่นชมเจ้าหญิงไม่ได้ เธอเอาเรื่องของประชาชนมาก่อนเรื่องของตัวเอง จากนั้นฉางเย่จึงทำความเคารพเธอและพูดขึ้น องค์หญิง ไว้ใจได้เลย ฉันจะหาแบงค์โรแลนด์ให้ท่านเอง ฉันจะไม่ทำให้ท่านผิดหวัง การจะเป็นวิญญาณร้ายได้นั้นต้องมีอารมณ์ผูกพันกับบางสิ่งมากๆ มันทำให้วิญญาณของพวกเขาหลับไหลไม่ได้ นั่นก็เป็นเหตุผลที่เจ้าหญิงเฮเลนานั้นสลัดความคิดถึงคนรักไม่ได้ มันยากที่จะรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าแบงค์โรแลนด์นั้นทรยศเธอ เจ้าหญิงคงปลดปล่อยความไม่พอใจที่มีทั้งหมดออกมา และคงมีแต่พระเจ้าเท่านั้นแหละที่รู้ว่ามีกี่คนต้องตาย เพื่อทำให้เธอสงบไปอีกครั้ง ชายคนนั้นอยู่ที่ Castle อันจา มันตั้งอยู่ใน Juval Mountains ของ Juval Mountains เจ้าน่าจะเริ่มไปหาจากตรงนั้น ได้เลยองค์หญิง ฉางเย่กระโดดขึ้นเหยี่ยวแล้วบินออกไปทันที